โรงเรียนบ้านหนองตื่นถ่ายทอดการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าให้กับนักเรียนหวังส่งเสริมความรับผิดชอบให้กับนักเรียนแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ โดยภาพที่เห็นขณะนี้ค่ะเป็นภาพที่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตื่นตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามซึ่งกำลังนำก้อนเชื้อเห็ดฟางนางฟ้ามาจัดเรียงภายในโรงเรือนเพาะเลี้ยงเห็ดที่อยู่ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านหนองตื่นพร้อมมีการจัดเวรหน้าที่ให้กับนักเรียนเพื่อช่วยกันดูแลเห็ดภายในโรงเรือนดร.ปองภพภูจอมจิตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตื่นบอกว่าภายในโรงเรียนบ้านหนองตื่นนะคะมีพื้นที่บางส่วนที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จึงได้ใช้พื้นที่บางส่วนทำโรงเรือนเพาะเห็ดเลี้ยงเห็ดนางฟ้าเพื่อให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้โดยจะซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาให้นักเรียนได้ทดลองเพาะเลี้ยงเห็ดด้วยตนเองซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลขวาวส่วนองค์ความรู้ได้ประสานชาวบ้านที่มีความชำนาญในการเลี้ยงเพาะเลี้ยงเห็ดมาเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้พร้อมให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตโดยการส่งเสริมเพาะเลี้ยงเห็ดที่โรงเรียนแห่งนี้มีเป้าหมายคือเด็กนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองรู้จักมีความรับผิดชอบในหน้าที่และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยค่ะ